วันนี้ก็มีข่าวมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดัง ได้รายงานว่า เอริก เทน ฮาก ได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ โดยเขาสัมภาษณ์ว่า คริสเตียโน่ โรนัลโด้ ยังอยู่ในแผนการทำทีมของผม และผมจะตอบเช่นนั้นอีก ผมไม่รู้หรอกว่าทำไมโรนัลโด้ถึงเป็นจุดสนใจมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่าศักยภาพของทีม หรือทัศนคติที่แสดงออกมา เรามาดูกันที่ขาออกของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ โดยรายงานล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน รายงานว่าโอลิมปิกมาร์เซย์สโมสรชื่อดังในฝรั่งเศสกำลังที่จะปิดดีลยืมตัวเอริกไบยี่กองหลังชาวไอวอรี่โคสต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยมีออปชั่นซื้อขาดในอนาคตด้วย ในขณะนี้มาเซย์กำลังเจรจากับเอเย่นต์ของไบยี่และกำลังตกลงเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะ ต่อกันที่สโมสรเชลซีครับ โดยรายงานจากเทเลกราฟสื่อชื่อดัง รายงานว่าเชลซีต้องการตัวปีแอริก โอบาเมยองเข้ามาเป็นเป้าหมายระยะสั้นในซัมเมอร์นี้ ก่อนที่กลางปีหน้าพวกเขาจะไปไล่ล่าคริสตอฟ เอ็นคุนคู กองหน้าของเอบีไลซิกอย่างเป็นทางการ โดยคาดว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอมูลค่า 30 ล้านยูโรให้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพิจารณา ซึ่งปัจจุบันดีลกำลังคืบหน้าไปได้ด้วยดี แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว คือบาร์เซโลนาต้องการที่จะลงทะเบียนนักเตะที่ซื้อมา
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ